สวัสดีครับวันนี้วันที่เป็นคืนของวันที่ 16 นะครับพรุ่งนี้ก็วันที่ 17 กุมภาก็จะเป็นวันเกิดนะครับจูนก็จะพาไปเซอร์ไพรส์นะครับแต่ ไม่รู้จะไปไหนนะ อันนี้กำลังเก็บของนะครับจะพาไปไหนนะ
เขาใหญ่ บอกไปแล้วว่าจะพาไปเขาใหญ่
ก็เซอร์ไพรส์มากนะครับพรุ่งนี้ไปเขาใหญ่แต่ผม เห็นไปซื้อชุดมา มีชุดทะเลด้วยนี่ นะครับแล้วก็ไม่รู้นะครับว่าจะไปไหนนะครับแต่เห็นบอกว่าเขาใหญ่แต่ผมว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะมันมีชุดว่ายน้ำด้วยนะครับเนี่ยเขาจะถ่ายจนถึงว่าเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรนะฮะ
<laughs> พรุ่งนี้เราจะไปเขาใหญ่ เขาไม่เล็กนะเขาใหญ่มาก
พรุ่งนี้ไปไหนนะ
ไปเขาใหญ่
ไม่เชื่อหรอก
ทำไมจริง
ชุดไปเขาใหญ่ ไม่น่าใช่นะ ไปทำอะไรเขาใหญ่
ๆก็วันเกิดพี่ทอมไง ก็พาไปเที่ยวเขาใหญ่ ไปพักผ่อน
อันนี้เซอร์ไพรส์ละ
เซอร์ไพรส์แล้ว
ตอนนี้เราก็ตื่นแล้วนะครับก็ 8:10 นะครับแล้วก็กำลังเก็บของกำลังจะเดินทางไปไหนไม่รู้นะ ก่อนจะเดินทางนะเราก็ต้องกินข้าวก่อนนะครับผม
วันนี้นะคะเป็นวันเกิดพี่ทอมนะคะเราก็จะพาพี่ทอมนะคะไปเซอร์ไพรส์กันนะคะเดี๋ยวดูกันนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกัน
อันนี้เราไปไหน
ไม่บอก มันคือเซอร์ไพรส์
ไปค่ะ
ไปไหนเนี่ย
ไปเขาใหญ่
เขาใหญ่ อันนี้เราก็จะไปแวะเติมน้ำมันที่เพชรนะครับ ปลายทางนะอยู่แถวนั้นนะ ไม่เกินหัวหินประจวบเนี่ยนะ ก็เสื้อผ้าก็มีแต่ชุดทะเลอ่ะปาล์ม
<laughs> เห็นไหมเห็นไหม
<laughs> ชุดแบบชุดทะเลอ่ะ 4-5 ชุดนะ
อืม
ไปเขาใหญ่ค่ะ
ใช่เขาใหญ่ไปพูลวิลล่าเขาใหญ่
กำลังจะพาพี่ทอมไปพูลวิลล่าเขาใหญ่
ไปเติมน้ำมันที่ไหนนะ
<laughs> แต่ว่าไปเติมน้ำมันที่เพชรบุรี
นี่ก็ 8:45 นะครับอันนี้ก็จะนอนบนรถแล้วกันครับแล้วไว้เจอกันปลายทางแล้วกันครับไม่รู้ว่าแวะไหนหรือเปล่านะเพราะเขาก็ไม่ได้บอกไว้ด้วย น่าจะแต่ที่แน่ก็น่าจะแวะเติมน้ำมัน <laughs> ใช่ไหมครับ
โอเคครับ ไว้เจอกันครับ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ ถึงเพชรบุรีนะครับ อยู่ที่วัด วัดอะไร
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุนะครับพอดีหลับตลอดทางเลยนะครับเพิ่งตื่น ก็จะแวะทำบุญวันเกิดนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือปาป้าบีชค่ะ อยู่ชะอำนะคะ เขาใหญ่ วันนี้เราก็จะพักที่นี่นะคะ ปาป้าบีชนะคะ ตื่นหรือยังคะ
ยังไม่ได้นอนอะไรเลย
พลุงพลังบอย 1 2 3
นะครับผม
ถึงแล้วนะคะ
อันนี้เขาก็เพิ่งพามาห้องนะฮะ แล้วก็แนะนำอะไรเยอะแยะเลยบอกว่า ห้องนี้น่าจะเป็นห้องที่วิวดีที่สุดในของอะไรนะป้าป้าใช่ไหม
ใช่ค่ะป้าป้าบี
ป้าป้าบีชนะฮะ
เพราะว่าเป็นวิวที่พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมคะ
พระอาทิตย์จะขึ้นตรงวิวตรงทะเลนี่นะครับจะเยื้องๆฝั่งขวานะเขาพูดยาวมากเขาก็จำไม่ค่อยได้นะ อันนี้เขามีส่วนลดไหมครับหลังโควิดรอบที่สอง
มีส่วนลดล้างรถหรือเปล่าคะเมื่อกี้
มีส่วนลด 30% ล้างรถนะ30นะฮะ นี่ห้องน้ำนะครับ อะไร อันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม
อันนี้คือ
อืม
ครีมกันแดดจูนี่นะคะพกมาด้วยนะคะเพราะว่ามาทะเล
อ๋อมา ตัดเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นวิว อันนี้เขาเรียกเป็นห้องอะไรนะ สวีทอะไรนะอะไรสักอย่างนี่แหละครับ มันมีคนอื่นมาเที่ยวไหมเนี่ย
มาดูวิวนะคะ
เดี๋ยวมีอยู่รอถ่ายรูปอยู่
ตอนนี้ทางโรงแรมนะคะก็กำลังจะจัดเตรียมดินเนอร์เซอร์ไพรส์นะคะ สำหรับคืนนี้นะคะ ซึ่งพี่ทอมนอนหลับอยู่นะคะตอนนี้ แต่มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้เหรอ
วันนี้ก็จะพามา
นี่เหรอ
<laughs> ใช่
ไม่ต้องใส่แล้วมั้ง
แค่ต้องใส่ค่ะ
ไม่มีแขกอีก
วันนี้นะคะเราก็จะดินเนอร์กันที่นี่นะคะ เซอร์ไพรส์ไหมมองจากบนห้องก็เห็น
อันนี้พามาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้ก็พาพี่ทอมมาดินเนอร์วันเกิดนะคะ Happy Birthday นะคะ ลมก็จะแรงมาก
ลมที่ว่าแรงยังน้อยกว่าเธอ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็คงจะ เมาแล้ว
หมดเยอะไหมครับ ไม่ถึงศัลยกรรมนะครับหมดเยอะไหม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
27ครับ
ตอนนี้นะคะ อาหารคอร์สที่2นะคะ ล่าสุดก็คือ เริ่มจะแบบเมา แชมเปญไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าเป็นซุปหน่อไม้ซุปอะไรบ้านเรานี่ก็จะฟาดเรียบเลยนะ อันนี้ก็ detail ก็เป็น
On top ด้วยขนมปังนะคะ
น่าจะกินไม่หมดนะ ไม่เป็นจริงๆครับ
แล้วก็ของจูนน่าจะเป็นซุปเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเนื้อแกะค่ะ
ลองชิม ก็จะมาอันสุดท้ายนะครับ ก็จะตบท้ายด้วยของหวานนะ
Happy Birthday พี่ทอม
ก็ขอบคุณมากครับผม อร่อยดี
Happy Birthday ค่ะ
โอเค เปิดเหล้ามาเลยปั๊ม
ดาวก็มีมากมายไม่รู้จะมองดาวดวงใด จะอธิษฐานยังไงให้ดาวได้รับรู้ มันคงเป็นความเชื่อที่ให้เราขอพรดวงดาวดู เพื่อดาวจะรู้และขอให้เป็นพยาน ที่วันนี้ ได้มีเธอ ไม่ว่ามันจะเกิดจากพรใดๆก็ตาม อยากขอบคุณ ที่พอยังสงสารฉันไม่ให้อยู่ คนเดียวลำพังต่อไปนับจากนี้ ฉันจะแต่งงานกับเธอนับจากนี้ และจะไม่เป็นพ่อบ้านที่ไม่ใจกลางคน ใจกลางคนอื่น ฉันจะซื่อสัตย์กับเธอทุกวินาที ขอให้เธอมั่นใจคนนี้ และจะจงรักภักดีกับเธอที่ฉันจะแต่งงานกับเธอนับจากนี้นับจากนี้และจะไม่เป็นพ่อบ้านที่ไม่ใจกล้าเหมือนคนใจกล้าเหมือนคนอื่นฉันจะซื่อสัตย์กับเธอทุกวินาที ขอให้เธอมั่นใจคนนี้ขอให้เธอมั่นใจคนนี้และจะจงรัก
ไม่อยู่ข้าง
อาเปล่า
ต้องอวยพรก่อนไหมค่อยตอบ
ได้อาจูนอวยพรพี่ทอมก่อน
นั่นปิดก็ได้
Happy Birthday พี่ทอมนะคะสุขสันต์วันเกิด ก็ขอให้พี่ทอมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคะ แล้วก็ ขอให้มีความสุขค่ะ รักพี่ทอมนะ ชีวิตรอดอยู่ไหมฉัน
เราไม่จะสดชื่น
Happy Birthday ค่ะ
หอมดีเร็วหอมก้อนหอมก้อน หอมเร็วหอม หอมหน่อย